ในเรื่องของ คุณสมบัตินักกีฬาฟุตบอลนะครับให้ว่าคุณสมบัติของนักกีฬานะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกติกาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในสูจิบัตร ผ่านการประชุมมาแล้วครับ เป็นการผ่านการประชุม 1,000 2,000 มีนาการสมัครครับมีใบสมัครเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานะครับที่กรอกข้อมูลโดยสมบูรณ์เท่านั้นได้สมัครตั้งแต่วันแรก
ตาอายุเท่าไหร่คะ
นะครับ ท่านจะ
ไปจนปี๊บยุบเลย
ย้ายเข้ามาใหม่ก็ย้ายภายในวันเมื่อวานนะครับย้ายมาได้ครับเล่นได้มีชนะนะครับก็จะมีการให้โอกาสอีก ต่อไปก็จะมีการผมที่มีพวงกุญแจครับ สีขาว ที่ผู้ใหญ่ ครับรูปหล่อของน้องกบ น้องกบ แล้วครับมองซ้ายมองขวาแล้วโยนให้เบอร์13เฉยครับแบบนี้ เอาละครับพี่ใหญ่ผู้ใหญ่เบอร์ที่6ครับเนี่ยผู้ใจรูปหล่อ ผู้ใหญ่คนโสด ที่นักกีฬาครับ เอาเปลี่ยนครับ กุญแจแล้วก็ครับขอบคุณที่มาฝากขอบคุณครับ
ตารู้สึกยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้ก็คงจะ
เจ็บไหมเจ็บไหม อายุเท่าไหร่แล้วคะ
นอนที่นอนเหรอครับคืนนี้น่ะ
65 ปีบ้านไหนคะ
สวยครับสวยเมื่อสักครู่นี้ถ้าใครถ่ายภาพไว้นะครับเอา แล้วก็หาแล้วครับของธนาคารเข้าครับ ที่เบอร์6ของทัพหลวง เบอร์6ทัพหลวงโยนมาแล้วครับโยนมาที่19ครับ19ไปที่เบอร์6อีกครั้งหนึ่งทัพหลวงโยนมาแล้วเพียงไปสิบได้ลูกทีเดียว แล้วก็มาที่เบอร์18ครับล็อกเข้าขวาล็อกเข้าขวาแล้วยังไม่ผ่านครับ มาที่รองกบครับรองกบมองมาที่20ไปเปลี่ยนชุดได้เลยครับจะให้เล่นทุกคน ทุกเก่ง นี่ครับตามองไปที่ ล้ำหน้าไปคน นี่ครับเป็นการมองไปที่อื่นแล้วก็ส่งไปที่ โอ้ได้แล้ว ครับหลวงครับแปลสั้นๆคือโยนไปหารับสั้นๆเอาตัวบังไปหลบหลบแล้วก็คืนไปเอาแล้วก็มาที่ทางด้านเบอร์18มีเวลาคิดครับมีเวลาเปิด มาที่17 17เราก็ซ้ายแล้วยิง ยังไม่เปิดครับ น้องแทน มาที่เบอร์17ล็อกเข้าซ้าย และจะยิงครับทางด้านประตู2ไงประตู2ไง ทางด้านคุณโย ทำหน้าที่ได้ดีเหลือเกินครับวันนี้ เยอะเหลือเกินอย่างนี้ มันเหนื่อยเหมือนคนอื่นเลยครับนี่แหละครับ นักกีฬาเตะปี๊บเป็นยังไงครับมาครบทุกหมู่บ้านไหม
เมื่อกี้ ตอนเตะปี๊บนี่รู้สึกยังไงคิดยังไงคะตอนเตะปี๊บ
เพราะว่าเราให้เวลาไปแล้วครับ5 นาทีนะครับผมจะแข่งไป
คิดถึงหน้าเมีย
โอ้
แล้วครับ
<laughs> ปี๊บยุบเลยเมียคนไหนคะ
ดูบัตรประชาชนเราครับว่าถึง60หรือยัง
เมียมาดูหน่อยค่ะ
ถ้าถึงผมไม่เตะแล้วครับอันนั้นผมเล่นได้แน่นอนเลยครับเตะปี๊บอย่างอื่นผมเล่นไม่เป็น
อ๋อตอนเตะนี่คือนึกถึงหน้าเมียใช่ไหมคะ
มาที่มา ลุงเก่งครับลุงเก่ง
เดี๋ยวปีหน้าจะเอาสูงอายุผู้หญิงมาด้วย ได้ อย่าเอาแต่ผู้ชาย อย่าเอาแต่ผู้ชาย ผู้หญิงก็เตะกัวเป็นเหมือนกัน พี่ก็ยังเตะเหมือนกันผู้หญิงก็เตะ
ผู้หญิงขอเสนอใช่ไหมคะขอเตะปี๊บบ้าง
เดี๋ยวมาชมฟุตบอลกันก่อนครับ
จะได้นึกถึงสามี
ลูกยาวมาเอาแล้วก็พักออกให้เพื่อนอย่างสวย